ในระหว่างที่ตอนนี้สถานการณ์เนี่ย ต้องอยู่ในช่วงของการเจรจา ปรากฏว่าคุณผู้ชมคงทราบเนี่ยนะฮะเรื่องคำทำนายอะวันนี้ก็ต้องเอ่ยชื่อแหละถึงแม้ว่าเจ้าตัวเองจะอ้างว่าตอนนี้เครียดมากก็คือหมอปลายพรายกระซิบจนกระทั่งที่บอกว่าจะเกิดการประทะระลอกใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
การประทะอะไรนะใหญ่ไฟกระพริบเนี่ยนะฮะจนกระทั่งสุดท้ายหลายคนก็ตกอกตกใจแล้วก็มีคำอ้างอะไรนะไอ้แท่งๆอ่ะ
อืม
ลูกๆใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวมันจะลงจะลอยมาอีกอะไรจิตดีใช่ๆคืออะไร
ก้อน ใช่ เป็นก้อนๆเนี่ยจะลงมาอีก
เป็นก้อนๆแท่งๆเนี่ยนะฮะหลายคนก็งงแท่งอะไรเนี่ยนะฮะล่าสุดวันนี้ทนายรณรงค์
อืม อืม ค่ะ
ไปแจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะคุณรณรงค์แก้วเพชรประธานมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมพร้อมกับทนายเกิดผลแก้วเกิดเดินทางมาที่สภ.ปากเกร็ดนี่ฮะคุณผู้ชมฮะเพื่อแจ้งความเอาผิดกับหมอปลายพรายกระซิบโดยเบื้องต้นอันเนื่องมาจากคำสัมภาษณ์ที่บอกว่าจะมีชุดใหญ่ใน 1-2 วันคำว่าใหญ่คือมาแบบไฟกระพริบและที่สำคัญก็คือคำพูดของเธอสร้างความตื่นตระหนกเพราะในคำสัมภาษณ์ตอนนั้นเธอก็ยังบอกอีกว่าครั้งนี้เนี่ยมันจะมีการสูญเสียถูกไหมฮะมากกว่าทุกครั้งทนายรณรงค์บอกมาแจ้งความเพราะผมทนไม่ไหวแล้วตั้งแต่เหตุการณ์ตึกสตง.ถล่มก็มีการพยากรณ์ว่าจะมีแผ่นดินไหวอีกจนทำให้ประชาชนตื่นตระหนกแห่ขายบ้านจนถึงตอนนี้ก็มีคนอพยพก็ยังออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้อยู่ทนายรณรงค์ยืนยันว่าไม่โกรธเคืองอะไรกับหมอปลายไม่แน่ใจมีเพจข้อหาไหมที่จะต้องแจ้งความเอาผิดกับหมอปลายเนี่ยนะฮะข้อหาอะไร
เป็นความผิดลหุโทษนะคะความผิดก็คือมาตรา 384 ค่ะผู้ใดแกล้งบอกเล่าความเท็จให้เลื่องลือจนเป็นเหตุให้ประชาชนตื่นตกใจซึ่งมีโทษจำคุก1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
นี่ครับทั้งหมดนี้ก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของศาลทางด้านทนายรณรงค์ยังฝากเตือนถึงหมอดูคนอื่นๆเกี่ยวกับการทำนายเรื่องชายแดนถ้าใครพบคลิปส่งมาหาผมได้เลยลองฟังเสียงทนายรณรงค์หน่อยฮะ
ตามมาตั้งแต่ตึกสำนักงานสตง.ถล่มก็ยังพยากรณ์ว่าจะมีแผ่นดินไหวคนไทยก็ตื่นตระหนกแห่ทิ้งบ้านขายบ้านขายช่องย้ายไปจังหวัดที่มันไม่มีแผ่นดินไหว แต่ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีสถานการณ์การปะทะกันของชายแดนไทยกัมพูชามันไม่ได้มีสถานการณ์ตึงเครียดที่ทำให้ชาวบ้านชาวช่องเขานอนไม่หลับผมก็เลยปล่อยผ่านหลังจากเขาปะทะกันเฮ้ยออกมาพยากรณ์แล้วเหรอ แล้วคนผมเป็นคนบุรีรัมย์ คนที่บ้านนอกเชื่อ แล้วจะให้ผมทำยังไงผมก็ต้องออกมาเตือนด้วยวิธีนี้ ซึ่งส่วนมากเขาเชื่อคำพยากรณ์เขาก็ย้ายเลยการค้าขายในชายแดนหรืออะไรที่มันควรจะต้องเปิดได้ตามปกติหยุดระงับทันทีนี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากคำพยากรณ์
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันวันนี้อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมก็ออกมาบอกในทำนองที่ว่าถ้ามีท่านยมมากระซิบท่านยมได้เคยกระซิบบ้างหรือเปล่าว่าหุบปากซะบ้างเอาลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ
เหรอว่า มารยาทนะจ๊ะลูกจ๋า อย่าปลุกปั่นคนอื่นเขานะจ๊ะลูกจ๋า เลิกมโนเพ้อพบนะจ๊ะลูกจ๋าเนี่ยเขาไม่กระซิบกับมึงบ้างเหรอ หยุดปากบ้างก็ได้ลูกกูไม่ได้กระซิบมึงแต่มึงก็บอกว่ากูกระซิบจังเลยเนี่ย เขาไม่กระซิบบอกมึงอย่างนี้บ้างเหรอ ลูกเอ้ยอย่าอ้างพ่อว่ากระซิบเลยพ่อยังไม่ทันพูดอะไรเลยหูแว่ว บางทีมึงได้ยินเสียงหมาเสียงแมวแว่วมาใส่หูมึงมึงก็คิดว่าเทพเทวากระซิบมึง เพ้อเจ้อ ไร้สาระ ให้กูกระซิบให้ไหมล่ะหยุดหยุดพูดบ้างก็ได้ ไม่ต้องพูดบ้างก็ได้ไม่ต้องพยากรณ์ก็ได้ เวลานักข่าวมาจ่อปากพูดเรื่องที่มันเป็นประโยชน์บ้างก็ได้ไม่ใช่พูดแต่เรื่องเพ้อเจ้อ หัดกระซิบในสิ่งที่เป็นประโยชน์บ้างเถอะ กูเห็นกระซิบแต่สิ่งเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อน
นี่ฮะทั้งหมดนี้หมอปลายเองเห็นบอกว่าวันนี้ในรายการของพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยนะฮะดร.หมวยจัดรายการเห็นบอกว่าติดต่อไปแล้วหมอปลายเครียดถึงขนาดที่ว่านอนในโรงพยาบาลซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าท่านยมอาจจะไม่ได้กระซิบมั้งว่าจะมีเรื่องที่เขาไปแจ้งความเนี่ยนะฮะแล้วล่าสุดสิ่งที่ปลายเองเนี่ยกำลังทำเนี่ยนะฮะคือแน่นอนเรื่องนี้จะมีคนตั้งคำถามถึงสื่อด้วยแต่ก็ต้องเข้าใจว่าคือหมอปลายก็มีสิทธิ์จะอธิบายหรือจะพูดถูกไหมไม่ให้แตกตื่นคือสื่อเนี่ยไปสัมภาษณ์คุณเนี่ยคุณมีสิทธิ์มีแสงแต่ประเด็นคือคุณเลือกที่จะบอกได้ทำยังไงไม่ให้สังคมแตกตื่นล่าสุดคุณผู้ชมดูคลิปนี้หน่อยฮะที่เราเคยเปิดก่อนหน้านี้เป็นคลิปที่ทหารคุยกับแม่แล้วแม่กลัวมากกลัวว่าลูกไปรบและจะเกิดเรื่องไม่ดีส่วนลูกชายก็พยายามกั้นน้ำตาเนี่ยนะฮะแล้วเชื่อไหมว่าพอคำทำนายหมอปลายเนี่ยพูดออกมาเนี่ยอย่างไร้สาระตามที่อาจารย์เบียร์แกบอกเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะบอกว่าคนเป็นแม่เนี่ยคุณผู้ชมเครียดเหมือนกันหมอปลายที่บอกว่าป่วยนอนโรงพยาบาลเนี่ยดูข่าวช่อง8แล้วจะได้รู้ว่ามันมีคนเครียดความดันขึ้นอีกหลายคนจากคำพูดไม่รับผิดชอบของยายปลายเขาเนี่ยนะฮะขอฟังคลิปนี้หน่อยเปิดเสียง
ดีนะลูก
โทรแล้ว
มีสตินะ
น้องห่วง ไปสุรินทร์ ยังห่วง
แล้ว นันโทรมาหาแม่ด้วยนะ
นั่งรถเขาไม่ให้โทรโทรมาก่อน
มีสติตลอดนะตาอิ๋วอย่าทำอะไรพละการนะรู้เปล่า รอฟังคำสั่งเขาอย่างเดียวนะลูก
ครับ
ชาร์จ power bank ไปยัง
ช้าไปแล้วเพื่อน
ผู้ชมครับนี่คือพลทหารไซอิ๋วซึ่งตอนนี้ไปประจำการอยู่ที่แห่งหนึ่งเราไปเจอคุณแม่บุญทิการเป้าสุวรรณเป็นแม่ของไซอิ๋ว บอกกับเราเลยคุณผู้ชมฮะคำทำนายของหมอปลายตอนนี้ขอยืนยันว่าลูกปลอดภัยดีแต่ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือเรื่องคำทำนายของหมอปลายเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทำให้ตัวเองเนี่ยต้องแตกตื่นแล้วก็ตกใจที่สำคัญทำนายมาได้ยังไงในช่วงภาวะสงครามแบบนี้แม่ถึงขนาดบอกรู้หรือเปล่าว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยลูกไปรบเนี่ยมันเครียดขนาดไหนเพิ่งจะเบาใจได้2วันนี้ถูกไหมเมื่อเลยกำหนดแล้วแล้วมันไม่ได้เกิดเรื่องจริงตามที่หมอปลายบอกอยากจะบอกกับเยหมอดูคนนี้ว่าควรจะเงียบบ้างเนี่ยนะฮะเพราะตัวเองกำลังติดตามข่าวการประชุมชายแดนที่มาเรว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรเจ้าตัวพูดไปก็ร้องไห้บอกว่าเดี๋ยววันที่14สิงหาตอนนี้ใกล้จะถึงวันเกิดลูกแล้วทุกปีเนี่ยไม่เคยจัดงานวันเกิดเพราะไม่ชอบจัดงานวันเกิดอ๋อของตัวคุณเองใช่ไหมของคุณป้าเองเพราะว่าที่สำคัญแต่ปีนี้
ใช่ของแม่
อยากจะขอของขวัญของขวัญสำคัญคืออยากให้ลูกกลับมาและป้าบุญธิการยังบอกว่าเอาจริงนะคุณผู้ชมพูดแล้วก็ขนลุกไซอิ๋วเนี่ยบอกแม่ตอนนี้เขาติดต่อมาหาแม่เขาแล้วนะแม่รู้ป่ะกลิ่นศพแรงมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กลิ่นศพที่ว่าคืออะไร
กลิ่นศพเนี่ยค่ะเพราะเขาอยู่ในแถวแถวชายแดนนะคะ
กลิ่นศพแล้วก็มีอีกาบินมาว่อนเลยที่สำคัญเนี่ยวันนี้ลูกชายเล่าให้แม่ฟังบอกว่าทหารกัมพูชาตายเกลื่อนเนี่ยนะฮะและที่สำคัญกลิ่นแรงมากตอนนี้แนวหน้าต้องการหน้ากากอนามัยตัวเองได้แต่เตือนลูกชายบอกลูกต้องเข้มแข็งและป้องกันสุขอนามัยนะปรากฏว่าหลังจากที่ตัวเองดูข่าวบอกว่าตอนนี้ทหารเขมรตายเกลื่อนคุณป้าบอกจริงลูกฉันก็บอกว่าอีกาบินว่อนและทหารเขมรอีกฝั่งหนึ่งตายเยอะมากแล้วพวกเขาก็ไม่เก็บศพทหารเขมรด้วยฟังเสียงคุณป้าหน่อยครับ
ก็ หวั่นใจอยู่ค่ะ
อืม
ก็ มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
อืมอืม
แต่เราก็คือคิดไว้มันก็ ระวังตัวไว้มันก็ดีอะค่ะ
อืม
ค่ะ มันเป็นเรื่องที่เราคาดไม่ถึงอยู่แล้วสถานการณ์ตอนนี้
ค่ะ อย่างไอเนี่ยที่เขาไปประชุมไปอะไรกันเนี่ย4 ถึง 7เนี่ยแม่ กังวลไหมเออ
นี่ก็ยังกังวลอยู่ยันวันที่7เนี่ยค่ะ
อืม
เห็นเขาว่า ตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ
เขาก็บอกว่าไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรก็คือทางน้องก็คือแค่เตรียมพร้อมอย่างเดียว
อืม
ก็คือยังไม่มีการปะทะหรืออะไรทั้งสิ้นค่ะ
อืม
ต่างคนต่างเฝ้าระวังแค่นั้น
ทางนู้นก็ยังไม่ได้เข้ามาเนาะ
ใช่ค่ะ
ทางเราก็ไม่ได้ทำอะไร
ใช่เราก็ไม่ได้ทำอะไร
อืมแม่นิดนึงทางโน้นเนี่ยเหมือนเที่ยวไปบอกทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเที่ยวไปบอกว่าแบบทางฝั่งเราเหมือนเตรียมตัวจะ ลุกเขาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ
อืม
ที่แม่ได้คุยกับน้องไม่มีอย่างนั้นเลยก็แค่ น้องยังฝึกก็คือเหมือนฝึกเพื่อ
เฝ้าระวัง
เฝ้าระวังอะค่ะเตรียมก็ สถานการณ์บ้านเมืองมันอย่างนี้ก็แม่ก็อยากเงียบดีกว่า คือคนรอก็ใจจะขาด
อืม แม่นี่ก็คือ ความทุกข์ของคนเป็นแม่เนาะรอทุกวันเห็นพิมพ์ข้อความไปเดี๋ยวจะวันจะเกิดแล้วใช่ไหมคะแม่
จ้ะ
ยังไงคะอยากให้ลูกกลับมาเป็นของขวัญหรืออะไรยังไงเอ่ย
ก็
ที่คุยกันกับลูก
คือพ่อของแม่ค่ะเสีย วันเกิดแม่พอดีวันที่14 สิงหา แม่ไม่คือไม่อยากมีวันเกิดอ่ะตั้งแต่พ่อตายไปค่ะ เขาก็รู้ เขาแม่เห็นเขาอ่านบอกกับแฟนเขาอะค่ะบอกว่า จะซื้อเค้กมาเป่าให้แม่อะไรเงี้ยก่อนที่เขาจะไปทหารนะคะ แม่ก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องเลยคือแม่ไม่ต้องการคือมันไม่อยากมีแล้วอย่างเงี้ย
อืม
แต่มาปีนี้แม่ก็บอกเขา ว่าให้กลับมาเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่นะ
ไม่ขออะไรเลยปีนี้ ขอลูกกลับบ้านอย่างเดียวนะแม่เนาะ
เขาก็บอกอยู่ว่ายังไม่รู้จะได้กลับเมื่อไหร่
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันของขวัญวันเกิดแม่ขอลูกกลับมาส่วนวันเกิดฮุนเซนครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยนะฮะสมเด็จฮุนเซนโพสต์ในวันเกิดของตัวเอง73 ปีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะลองดูหน่อยโดยเบื้องต้นเนี่ยในโพสต์ของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเขาลงข้อความไว้ว่ายังไง
เขาลงข้อความเอาไว้ในฐานะที่พวกเราเนี่ยนะคะคือ
เขาบอกโอกาสมหามงคลคล้าย 73 ปีก้าวสู่ปีที่ 74 ใช่ไหมของอัครมหาเสนาบดีเตโชฮุนเซนประธานวุฒิสภาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาในฐานะตืดๆผมไม่ต้องอ่านเยอะคือเหมือนกับเข้าใจว่าน่าจะแอดมินน่ะอวยพรให้แกแข็งแรงหลังจากนั้นชาวไทยก็ไม่น้อยหน้าเข้าไปอวยพรเหมือนกันเอาเป็นยังไงบ้างตัวอย่าง
ขอให้สุขภาพย่ำแย่เจ็บป่วยตายเร็วๆ
เอาขึ้นข้อความหน่อยสิขึ้นข้อความหน่อยเอาจริงๆคืออันนี้ไม่แสดงความเห็นจนกระทั่งมีบางช่วงบางตอนคุณผู้ชมฮะฮุนเซนปิดคอมเมนต์เลยอ้าวมันมีภาพบางอันหมุนเร็วๆสักนิดนึงเนี่ยนะฮะมีบางอันบอกสุขสันต์วันเกิดท่านผู้นำขอให้ไปเร็วๆมีภาพนี้ไหมแล้วก็นี่อันนี้ คือมุมหนึ่งเนี่ยบางคนบอกไปที่ชอบที่ชอบ HBD หลับให้สบายนะคะนี่คืออวยพรใช่ไหมนี่มีบางคนบอก ชาติหน้าอย่าเกิดอีกเลย แสดงว่าอยากให้แกพ้นทุกข์พ้นโศกอ่ะคือเหมือนกับไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้วจะได้แบบไม่ต้องกลับมาลำบากลำบนอีกเนี่ยนะฮะคนไทยก็เลยแห่เข้าไป Happy Birthday จนกระทั่งบางช่วงต้องปิดคอมเมนต์
ค่ะ
แล้วรู้สึกล่าสุดเปิดอีกแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวท่านก็ไปแสดงความยินดีกันได้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ